นี่ค่ะ เป็น เส้นแห้ง เป็นเส้นผัดนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นผัดเส้นหมี่โคราชนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ผัดไทยนะคะ ห่อละยี่สิบบาทค่ะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก๋วยจั๊บยวนนะคะก๋วยจั๊บยวนก็ยี่สิบค่ะ เย็นตาโฟก็ยี่สิบค่ะ ผัดหมี่โคราชก็ยี่สิบนะคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะไร สะดวกสบาย สะดวกสบายก็ร้านนี้แหละค่ะ อิ่มละยี่สิบนะคะ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่งนะคะ
ฝากร้านหน่อยค่ะ
ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะคะ ว่าเนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเรา ที่อยู่ของเป็นแบรนด์ของพี่ญาคนรุมนะคะเอาค่ะ มีเครื่องปรุง เยอะก็คือกระเทียมเจียว
ค่ะ
ซอส ผักพริกอันนี้พร้อมเลยแค่ต้มเส้นให้สุกพอ ใส่เนื้อสัตว์ แล้วก็เครื่องปรุงเติมตามหลังเหมือนมาม่าได้เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมาก เราจะมีอ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟข้อดีของก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟยังไง คือหนึ่งซอส ซอสก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟของเราเนี่ย จะเป็นซอสเต้าหู้ยี้สมัยโบราณที่หาทานยากมาก
ค่ะ อ๋อเหรอคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ มีเฉพาะของ ที่นี่ค่ะแล้วราคาก็ได้เฉพาะของพี่พี่ญาคนรุมใครจะเอาไปขายไปอะไรเงี้ยคือสั่งที่พี่ญาคนรุมได้เลยตามเพจของพี่ญาคนรุมหรือที่โกดังของพี่ญาคนรุมได้เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า แล้วก็จะมีผัดหมี่โคราช
ค่ะ
อ่า แล้วผัดหมี่โคราชเนี่ยคือวันนั้นพี่ญาขึ้นไลฟ์แล้วก็ทาน อร่อยมาก เรามีซอสให้เลยแค่คุณเติมน้ำใส่กระทะ
ค่ะ
อ่า ประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็บีบซอสใส่ใส่เนื้อสัตว์ที่เราชอบ แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลย
อือฮึ
อ่า อ่าพลิกพลิกพลิกให้มันสุกด้านนึงคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ผักตามที่เราชอบเลยอร่อยมาก
อ๋อ
ใช่ค่ะ อ่าก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บยวนทำยังไงก๋วยจั๊บยวนเครื่องปรุงเราจะมีมาให้ข้างในพร้อมเรียบร้อยก๋วยจั๊บก็คือเราต้มเส้นให้สุกก่อน พอเส้นสุกแล้วปุ๊บเราจะเติมเนื้อสัตว์ที่เราชอบ อ่าไก่ยออะไรที่เราชอบ เพราะพวกนี้เราจะมีเครื่องหมายฮาลาล
อืม อ่ะฮะ
อิสลามทำได้ อ่า มีเครื่องหมายอาหารปลอดภัยก็คือ เอช เอ ซี ซี พี เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ถึงปรุงเครื่องปรุงบีบใส่เหมือน พวกอ่าผงปรุงรสได้เลยค่ะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ อันนี้มันจะออกมาเป็นก๋วยจั๊บยวนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีเครื่องปรุงในนี้พร้อมเลยค่ะ
อ๋อ
เติมแค่เนื้อสัตว์อย่างเดียว
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าค่ะ แล้ว
สะดวกมากเลยเนาะ
สะดวกมากๆ แล้วก็จะมีพวกอาเย็นตาโฟด้วยนะคะนี่ผัดไทย ผัดไทยเราจะมีซอสผัดไทย ซอสผัดไทยของเรานี่จะเป็นสไตล์ประตูผีเลยนะ เปรี้ยวหวาน
อ๋อ
เด็กๆชอบมาก คนโตก็ชอบ ถ้าใครชอบเผ็ดหรืออะไรเงี้ยเราไปเติมพริกได้
ค่ะ
อ่า เติมกุ้งได้เติมเนื้อสัตว์ได้ อันนี้ก็จะเป็นความเปรี้ยวหวาน แล้วก็แค่บีบใส่น้ำแล้วก็ใส่เส้นปกติพริกเรามีให้ ค่ะ ผักเราเติม อันนี้อร่อยมากเหมือนกันเส้นจะเหนียวนุ่มมาก
อ๋อ ค่ะ
อ่า ส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็มีนะ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือลูกค้าเหมา
อ๋อ
หมดค่ะ วันนี้ไม่ทันหมดจริงๆค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะประมาณ
ค่ะ ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
อ่า เออหมดติดต่อที่เบสพี่ญาได้เลย ไม่สามารถใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นเพจพี่ญาได้เลยเพราะของพี่ญาทั้งนั้นเลยค่ะพอต่อไปก็คือ
อ๋อ
อ่ารอบต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นรูปพี่ญาอยู่ตรงนี้เลยค่ะสามารถซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
สั่งที่นี่ได้เลยตามเพจได้เลย
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะตามเพจของพี่ญาได้เลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจแดกกับตุ๊ดกำลังจะเปลี่ยนเป็นกินกับตุ๊ดตามที่พี่ญาบอกนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดติดตามกิ่งแจ้งเตือนกิ้ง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 ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสสวัสดีค่ะ